สองหนึ่งสองนะครับ อัลสตอม สี่สองศูนย์หก อีกรางหนึ่งด่วนดำนะฮะ ฮิตาชิสี่ห้าศูนย์สาม เออ เปิดไฟเลนด้วยฮะ เปิดไฟไซเรนด้วยนะฮะ โอ้ ถ้าฮิถ้าฮิตถ้าฮิตาชิสีแบบเนี้ยเปิดไฟไซเรนได้แน่นอนทุกคัน นะครับถ้ามาทำกลางคืนเนี่ยนะครับจะเปิดได้เลย ไฟไซเรนมันก็เหมือนกับไฟที่ เอ่อเวลาแบบกู้ภัยอย่างเงี้ย นะครับนะนี่แหละฮะเอกลักษณ์ของหัวจากฮิตาชินะครับจะมีไฟเรน หรือที่เขาเรียกว่าไฟไซเรนนั่นแหละนะครับแล้วแต่คนจะเรียก นะครับ ไม่รู้ขบวนนะแต่โดดดำ ฮิตาชิสี่ห้าศูนย์สาม โหเปิดไฟเลนมาตั้งแต่กลางคืนเลยมั้งเนี่ย นะครับ ผมนี่อย่างชอบเลยฮิตาชิแบบเนี้ย ใครรู้ว่าขบวนอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะฮะ ตอนแรกกะว่าจะไม่ถ่ายแล้วเนี่ยนะครับไปไปมาเห็นพี่ฮีก็เลยมาถ่าย ด่วนดำยามเช้านะครับไม่ค่อยมาเวลานี้นักเท่าไหร่ ไปยังเร็ว